ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark ทรี Channel มาร่วมกันวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark ทรี Channel กันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นลุ่งร่วงหุ้นรายวันประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภานะครับเรียกว่าจะจบเดือนกุมภาแล้ว ตลาดหุ้นยังไม่ขยับไปไหนครับ มีการสวิงครับขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลง และสิ่งที่สำคัญคือหุ้นการบ้านครับมีบางตัวที่ทำกำไรเป็นที่เรียบร้อยอ่ะติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ ก่อนจะไปเริ่มครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยสำหรับคนที่เพิ่งมาติดตามนะครับ ส่วนคนที่กดแล้วกดไลค์เรียบร้อยนะครับ เราไปอัปเดตพร้อมกันเลยครับ เริ่มต้นครับเราต้องไปดูในส่วนของข่าวกันก่อนนะครับ เรื่องแรกครับจะเป็นของ เจ อาร์ Backlog เก้าพัน ล้านนะครับ เล็งปิโตร margin สูง ต้องบอกว่า กลุ่มปิโตรเคมีหรือว่ากลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยเริ่มมีการขยับตัวเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ เพราะอะไรนะเหรอ เพราะว่าส่วนหนึ่งครับเริ่มมีการประกาศปันผลเนาะ ช่วงนี้ครับตั้งแต่เดือนมีนาเมษา พฤษภาครับจะเป็นการปันผลที่เรียกว่าแทบจะสูงที่สุดแล้วนะครับในบรรดาหุ้นทั้งหมด ดังนั้นช่วงนี้ครับเราก็จะมีการเก็งกำไรกับหุ้นปันผลเนี่ยอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าตัวไหนใกล้ๆปันผลอันนั้นแหละเป็นการกระโดดเข้าไปเล่นในบางตัวนะครับ ไปดูในส่วนของ เจ อาร์ กันหน่อยครับว่า เจ อาร์ ส่งเป็นอย่างไร นะครับสำหรับตัว เจ อาร์ ครับถ้าถ้าเห็นลักษณะแบบนี้นะแล้วก็มีวันปันผลขึ้นมาในวันที่เจ็ดครับแบบนี้มาร์คไม่แนะนำเลยครับไม่แนะนำในการเล่นทั้งมวลนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วง ไม่งั้นมันจะออกไม่ทันเอากันง่ายๆอย่างนี้แล้วก็ทรงไม่ได้มี pattern การกลับตัวเดี๋ยวเราจะมีบางตัวที่ให้เห็นนะครับว่า pattern การกลับตัวก่อนวันปันผลเนี่ยเป็นอย่างไรครับโอเคถ้าแบบนี้ปล่อยผ่านไปนะ สามารถครับอ่าพร้อมพลิกรายได้ทะลุหมื่นล้านเอาอีกแล้วครับนี่เน้น turnaround นะครับ turnaround จริงหรือเปล่า โอ้โหทรงมาเป็น bullish สามแท่งเว้ยเออลักษณะของสามารถครับถือว่าสวยเลยทีเดียวเออใครที่แบบมองหาหุ้น pattern นะครับแล้วก็ทำสัญญาณเหมือนจะกลับตัวทำทรงจะกลับตัวนะเรียกว่าจะกลับตัวเลยแหละเออก็สามารถเนี่ยก็เป็นหนึ่งที่เป็นหนึ่งตัวแล้วกันที่สามารถเข้าไปทำการบ้านต่อได้ครับทำไมนั่นเหรอต้องดูจากตรงนี้ครับว่าทรงของสามารถครับมีการยืนให้เห็นและเป็นสอง pattern ครับดังนั้นเนี่ย pattern ที่สามที่จะเกิดขึ้นในกรอบเนี่ยครับมันเป็นสัญญาณคล้ายๆกับการที่จะกลับตัวแล้วดังนั้นใครสนใจแนวรับอยู่ที่โซนนี้เลยครับ ห้าจุดแปดห้า ครับเอาไปทำการบ้านกันต่อได้เลย อ่าตัวทูนะครับลั่นเก็บเกี่ยวเคลียร์โอ้โหเรียกว่าทูเนี่ยมันเก็บเกี่ยวมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่มามองว่า ในตัวธุรกิจเองนะครับสำหรับตัว True Corporation นะ อืมดูจากลักษณะ pattern กราฟนะครับ แล้วก็ทิศทางเนี่ยมามองว่าจังหวะเนี้ย เพื่อนๆอาจจะหาจังหวะเข้ายาก เพราะว่าหนึ่งคือตัว True เนี่ยมันจะมีจังหวะที่ แบบ พุ่งเบรกแบบเนี้ย แล้วถ้าเราไปตามนะ มันจะแทงไส้ให้เราแบบเฮ้ยตกใจ แล้วออก stop loss สุดท้ายแบบกลับขึ้นไปต่อ แต่บางที ทรงเนี้ยเหมือนจะไปแล้วสุดท้ายทิ้งครับ อันเนี้ยเจ็บหนักจริงเนาะถึงแม้ตัวสัญญาณอ่าเส้น อี เอ็ม เอ นะครับ มันจะตัดขึ้นก็จริงนะ แต่สุดท้ายเนี่ยทิ้งลงค่อนข้างน่ากลัวครับ ดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังครับ ตอนนี้ pattern ของ True รอดูดีกว่าสำหรับมาเนี่ยไม่เล่นนะครับ อ่า โอ อาร์ นะครับ Jet Boom จอปิดดีล Food Chain โอ้โห เรียกว่าตัว Food Chain ของ โอ อาร์ เนี่ยเรารอดูได้เลยนะครับ จะมีหลายตัว อันนี้มาดูมาจาก Opp Day เนาะแต่ว่าเขายังไม่ประกาศว่าจะเป็นตัวไหนบ้าง นะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นเป็นพวกฟาสต์ฟู้ดซะส่วนใหญ่ นะครับที่เขาบอกนะที่เขาบอกจะเป็นพวกฟาสต์ฟู้ดนะครับที่เข้ามาดังนั้นเนี่ยรอติดตามได้เลยเพราะว่า โอ อาร์ เนี่ยจะเปลี่ยนตัวเองจากปั๊มน้ำมันเป็น Smart Community นะครับก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งเนาะพอเราไปดูทรงกราฟมามองว่าทรงกราฟของ โอ อาร์ เนี่ยไม่ได้สวยมากมายนะครับเท่าที่เคยเห็นนะเออที่ดูมาเนี่ยก็คือ โอ อาร์ ไม่ไม่ยังไม่มีจังหวะการเข้าเลย นะครับยังหาจุดที่จะเข้าซื้อเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับใครที่อยากจะสนใจ โอ อาร์ ก็อาจจะต้องแบบทำใจให้แข็งกันสักนิดนึงอ่ะตัวต่อไป เอ เอส ดับเบิลยู ครับแกร่งทุบสถิติใหม่ครับไปดูซิ เอ เอส ดับเบิลยู Access ไว้นั่นเองโอ้โหตัวนี้ยังวิ่ง pattern เดิมครับใครที่สนใจเนาะมายังบอกกรอบเดิมทะลุ แปดจุด ห้า ตรงโซนนี้ก็สามารถมองแล้วก็เริ่มวางแผนได้แต่เมื่อไหร่ที่ย่อลงมาแบบนี้ปล่อยไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหลังปันผลจะย่อลงอีกนะครับสำหรับตัว เอ เอส ดับเบิลยู แต่ว่าเป็นหุ้นปันผลตัวชั้นดีเลยแหละนะ ตัว next นะครับนี่ทะยานเท่าตัวนะครับตัว next อ่า next point อ่าตัว next ครับก็อยู่ pattern คล้ายๆจะกลับตัวแต่มามองว่ายังครับเมื่อไหร่ที่มันยืนเหนือสิบเอ็ดบาทนั่นแหละเป็นจุดที่น่าเล่นมากๆสำหรับตัว next ตัวนี้เฝ้าระวังรอไปก่อนนะครับ ไปต่อ Master ครับโอ้ย all time high แล้วเหรอจริงเหรอ Master นี่ก็เฝ้าอยู่นะครับเออเฝ้าอยู่เมื่อไหร่จะมาอุ้ยจริงด้วยนะครับทำตาม pattern กราฟเป๊ะ นะครับสำหรับตัว Master เนาะตัว Master เนี่ยยืนสวยครับเจ็ดสิบหกบาทนะครับแล้วก็ทำทรงจะยืนไปถึงแปดสิบบาทได้ในระยะเวลาอันสั้นนี้ดังนั้นเนี่ยสามารถวางแผนได้แต่ข้อสำคัญของตัว Master มีสองอย่างครับอย่างแรกคือปันผล ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ ครับกับอีกอันนึงปันออกมาเป็นหุ้น แปดทับเจ็ด ครับเรียกว่าย่อลงหนักนะดังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะหายไปถึงประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัว Master ใครที่จะถือรอวันปันผลคุณก็ต้องระมัดระวังความเสี่ยงตรงนี้ด้วยนะครับ มีตัวไหนอีก อ่า เน็ตเบย์ครับพันธมิตรอัพแกร่งกับดิโต้เออโอ้โห เน็ตเบย์นี่ก็เป็น tech อยู่แล้วใช่ปะ ลงทุนกับพวกกลุ่มโครงข่ายพวกนี้ต่างๆดิโต้เนี่ยเขาก็ทำเกี่ยวกับ Data Center ดังนั้นเนี่ยน่าจะ วิ่งไปด้วยกันได้นะเออไปดูสิ อ่ะ เน็ตเบย์ อุ้ยทรงของ เน็ตเบย์ ก็ดีนะทรงก็ดีแต่สำหรับม้าเนี่ยม้ามองว่ายังครับเพราะว่าตัวเนี้ยทำแบบกับจะเบรกแล้ว ถ้าจะสวยถ้าจะให้แบบสวยเลยนะแล้วถูกใจเลย ขอเป็นกรอบเนี้ย ขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ลงมาประมาณตรงเนี้ยแล้วค่อยขึ้นไปนะครับถ้าเป็นกรอบเนี้ยจะสวยเลยสำหรับตัว เน็ตเบย์ แล้วก็ปันผลเอาสักพฤษภาเลยแบบเนี้ยวางแผนเล่นได้ครับสักเดือนเมษาเนี่ยเริ่มหาจังหวะการเข้าได้แล้วสำหรับตัว เน็ตเบย์ รอดูไปนะครับ เอ็ม ที ดับเบิลยู กำไรหนึ่งร้อยสิบเก้าเอ้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบล้าน เอ็ม ที ดับเบิลยู อ่ะ Win Holding โอ้ pattern กราฟก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่า เท่าถ้าเทียบกับ ไอ พี โอ นี่ก็ถือว่าเป็นเป็นตัวที่ยืนใน ไอ พี โอ ได้ดีนะเออเดี๋ยวต้องเอาเข้าไปดูแล้วว่าตัวเนี้ย มันทำกำไรได้สูงขนาดนั้นจริงเหรอ ดูสิ โอ้โหถ้าดูเทียบ คิว สี่ กำไรก็ลดลงนะแต่ คิว หนึ่ง ส่วนมากจะพุ่งเว้ยก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับตัว เอ็ม ที ดับเบิลยู ว่าน่าเอาไปวางแผนหรือเปล่านะครับอืม ตัวถัดมาครับก็จะเป็นตัว ไอ ที เอ็น เอส ครับเขาบอกว่าทำจุดสูงสุดนะครับไปดูสิโอ้โหทำจุดสูงสุดจริงๆนะครับจุดสูงสุดของแนวร่างหรือเปล่าเนาะตัวนี้ปันผลวันที่หกครับ ไม่ควรเล่น ด้วยประการทั้งมวลนะครับก็รอดูไปต่อแล้วกันนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวหุ้นเรานั่นเองทีนี้เราไปดูครับว่าตลาดเป็นยังไงวันนี้ครับลบมาสี่จุดมูลค่าการซื้อขาย ห้าหมื่นห้าพัน ล้านถือว่าเยอะใช้ได้นะครับนักลงทุนเนี่ยสิ่งที่เราดูเลยเราไปโฟกัสต่างชาตินะครับต่างชาติเนี่ยจะเห็นว่าโดดขึ้นมา สองหมื่นแปดพัน สามหมื่น และมามองว่าน่าสนใจครับในกรอบนี้ดังนั้นเนี่ยพร้อมที่จะลุยต่อได้เลย วางแผนได้เลยครับช่วงนี้อ่ะอย่างที่บอกครับว่าทรงนะครับของตัวเซตเนี่ยเดี๋ยวมันย่ออยู่แล้วแหละให้เพื่อนๆเห็นเนาะ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ มีโอกาสถึงครับแล้วก็ถ้ายืนแบบสี่ร้อยเน้นๆนะครับเน้นๆนะย้ำว่าเน้นๆนะครับน่าจะกลับมาได้นะเพราะว่าตลาดหุ้นไทยถือว่า outperform พอสมควรครับ คราวนี้เราไปดูหุ้นการบ้านของเราไล่ไปทีละตัวมันจะเร็วนิดนึงเพราะว่ามันเป็นตัวเดิมเนาะตัวแรกครับตัว Triple I อย่างที่บอกครับแนว เก้าจุดห้า น่าสนใจมากๆใครที่จะรับในโซนนี้สามารถรับทำการบ้านได้เลยครับปันผลในเดือนพฤษภามาบอกว่ามีโอกาสเล่นได้ไม่ยากครับตัวอมตะครับเรียกว่ารอย่อมาที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหก ครับถ้าไม่ถึงตรงนี้อย่าเพิ่งเล่นนะครับเพื่อนๆ ตัวต่อมาตัว เอ เอ ไอ ครับตัวนี้ก็ย่อในกรอบสี่บาทแล้วนะครับย้ำไปเลยว่าสี่บาทแล้วเนาะใครที่อยากจะรับในโซนนี้มาบอกว่า pattern นี้แหละครับเป็น pattern การกลับตัวของเขาแน่นอน ปันผลพฤษภายังทำใจแบบชิวๆได้ ตัวต่อมา พี ที จี อ่าตัวเนี้ยเตรียมขายเลยครับ เพราะว่าแนวรับ แปดจุดหก ครับ เป็นจุดที่รับแน่ๆ แล้วเราก็ได้ไป เดี๋ยวรอขายครับ ก่อนปันผลมาไม่เอาปันผลนะสำหรับตัวนี้นะครับ ถึงแม้ราคาจะดีมากๆเลยสำหรับตัว พี ที จี ครับ ตัวชัยโย อ่าชัยโยเหมือนกันเลยนะครับ แนวต้าน หกจุดศูนย์ห้า ก็เตรียมวางแผนในกรอบนี้ครับ ใครที่รับไม่ทันที่ ห้าจุดสามศูนย์ คุณก็ต้องรอไปก่อนนะครับ ตัว สเต็ก ครับ อ่า ตัวนี้ครับ แนวรับ เก้าจุดหกห้า ครับ ให้เฝ้ารอคล้ายๆกับพวกชัยโย พวกอะไรพวกนี้เนาะ อย่างที่ม้าบอกว่าเดี๋ยวไอ้หุ้นพวกนี้เดี๋ยวมันจะมีวัฏจักรการขึ้นการย่ออยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยติดตามไว้เลยครับว่ามาร์คมาอัปเดตให้ยังไงเนาะ ถ้าตามในช่องมาร์ค ถ้าไม่มีการอัปเดตลงคลิปใหม่ๆนะครับ แสดงว่าให้ตามหุ้นตัวเดิม เพราะว่าการบ้านตัวเดิมทรงยังดีครับ ตัว บี อี เอ็ม เรียกว่าชนเรียบร้อย ตัวนี้มาร์คขอเอาออกนะ เพราะว่า volume วันนี้เข้ามาที่ แปดสิบ ล้าน คือมันเยอะเกิน <laughs> มันเยอะเกินนะครับ แล้วก็เรียกว่าขายไม่ทันอ่ะ เออ ขายไม่ทันก็ปล่อยไปก่อนแล้วกัน ลองไปหาตัวอื่นเล่นนะครับ อ่ะ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัว BBL ครับ ตัวนี้แนวรับ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดห้า ในกรอบนี้ครับ Stop Loss ก็ใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดห้า แล้วก็แนวต้าน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตัวนี้ปันผลหลังพฤษภา เอ้ย ช่วงหลังปลายเมษา พูดผิด ปลายเมษา ปันผลออกมา ห้า บาท ถือว่าปังมากนะครับสำหรับตัวนี้ แต่ก็ยังสู้ เอส ซี บี ไม่ได้นะครับ CPN เป็นยังไงนะครับ CPN ก็แนวรับ หกสิบห้าจุดเจ็ดห้า ครับ ใครที่เล่นในกรอบนี้ก็ยังเล่นได้ Stop Loss อยู่ที่ หกสิบสามจุดเจ็ดห้า แนวต้าน เจ็ดสิบ บาทนั่นเองครับ Gulf Energy ครับ แนวรับ สี่สิบสี่จุดสองห้า ใจเย็นๆนะครับ จะถึงเวลาของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวรอจังหวะ เฮ้ย ตัวนี้รอหลังปันผลดีกว่า สี่สิบสี่ ปันผล ศูนย์จุดแปด แบบนี้รอไปก่อนดีกว่า ไม่งั้นงั้นน่ะ การที่ออกแบบนี้เดี๋ยวคูณซะหน่อยสิ สี่สิบสี่จุดสองห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยก็ อืม ถ้ามันย่อนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาร์คตีราคาไปให้เห็น ตีกรอบราคาในว่าส่วนต่าง มันน่าจะอยู่ อ่ะ เนี่ย ช่วงราคาเนี่ย สมมุตินะ วันนี้ลงมาสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ กรอบนี้ เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันว่าราคามันจะลงมาประมาณ สี่สิบสองจุดห้า นะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังกับการปันผลของ Gulf Energy นะครับ Susco ครับ ตัวนี้หลุดทะลุหลอดนะครับ แบบนี้ไม่เล่นนะครับ เพราะว่าเปิดแก็บด้านลบเนาะ พอเปิดแก็บด้านลบ แบบนี้ม้าจะไม่ค่อยเข้านะครับ ก็นั่งรอ นั่งรอ จนกว่าจะกลับมายืนที่ สี่จุดเก้าแปด ได้ก็เฝ้าระวังต่อไปครับ เพราะว่าวันนี้มี volume เข้า ตัวที่เอามาเพิ่มครับจะเป็นตัว เอช เอช อาร์ ครับ ตัวนี้ปันผลออกมาที่วันที่ หก นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรายังมีกรอบในการเล่นประมาณเกือบสัปดาห์เนาะก็อาจจะมีการย่อแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปครับ เพราะว่า จำนวนนักท่องเที่ยวที่คาดการณ์ออกมาในปีนี้นะครับ จะช่วงต้นปีแล้วกัน ก่อนที่จะเข้าช่วงเมษาเนี่ย จะเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวเริ่มทยอยกลับเข้ามาแล้ว ดังนั้นเนี่ยรอตามหุ้นกลุ่มโรงแรมได้เลยครับ ตัวสุดท้ายครับก็จะเป็นตัว NYT ครับ ตัวนี้ก็ยังเฝ้าอย่างต่อเนื่องครับ ก็แนวรับ สี่จุดห้าหก ครับ Stop Loss ใช้ สี่จุดสองสี่ แนวต้าน สี่จุดเก้าสอง ครับ ตัวนี้ปันผลพฤษภายังเล่นได้เรื่อยๆ แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ปันผลสูงเลยทีเดียว โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ทวนกันสักนิดนึงนะครับ ก็ เนี่ยแก๊งพวกนี้ยังอยู่ในกรอบนะครับที่น่าสนใจ มันวิ่งตาม pattern นะครับที่เราวางไว้เลยเนาะสำหรับตัวที่ไม่มีเดี๋ยวมาร์ควางเส้นอีกรอบหนึ่งดีกว่านะครับเพื่อให้ทุกคนเห็นในคลิปต่อไปว่า pattern ออกมาประมาณไหนนั่นเองครับ โอเค ชื่นชอบกันหรือเปล่าครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วย แล้วพบกันใหม่นะครับใน อี พี ต่อๆไปฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ